สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าในพุทธศักราช 2310 ทรงมีพระนามเดิมว่าสิน พระราชบิดาเป็นคนจีน ชื่อไหห่อง เป็นพ่อค้าทำมาหากินในสมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนพระราชมารดาเป็นคนไทย ชื่อนกเอี้ยง เสด็จพระราชสมภพในปีพุทธศักราช 2277 ภายหลังจากอุปสมบทตามประเพณีแล้ว ได้เข้ารับราชการเป็นหลวงยกบัตรและพญาตากเจ้าเมืองตากตามลำดับ
พระราชกรณียกิจด้านความมั่นคง เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกล้อมโดยกองทัพพม่า พระยาตากถูกเรียกตัวมาช่วยราชการ และได้เป็นพระยาวชิรปราการเมืองกำแพงเพชร ต่อมาพระยาตากเล็งเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สามารถต้านทานกองกำลังพม่าได้ จึงรวบรวมไพร่พลไทยจีนจำนวนหนึ่ง ตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกไปตั้งตัว และเตรียมแผนการขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา และเพื่อปกป้องพระราชอาณาเขตให้เป็นปึกแผ่นต่อไป จึงได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่ และกระทำพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงธนบุรี ทรงครองราชย์ในพ.ศ. 2311 ถึงพ.ศ. 2325 พระราชกรณียกิจด้านการเมืองการปกครอง ระหว่างขึ้นครองราชสมบัติ ทรงเป็นผู้นำในการปราบปรามชุมชนรวบรวมอาณาจักรต่างๆ ให้เป็นปึกแผ่น รวมทั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพดังเดิม
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นวีรกษัตริย์เจ้านักรบ ทรงมีความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญสมควรเป็นผู้นำ ทรงมีบทบาทในการกู้อิสรภาพของไทยจากพม่า ทรงรวบรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น ทั้งนี้เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์